สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูกันก็พามาดูที่ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามช่องของครูกันนะคะหรือพลอยปวีที่ดินสวยวิวเขานะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามีที่ดินสวยๆเราก็จะได้ส่งถึงกันเร็วที่สุดเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะที่ดินโครงการของครูกันน่ะก็อยู่หลายที่เนาะ เราเวลาเรามีที่ดินสวยๆเราจะได้ขึ้นฟีดเร็วที่สุดเลยขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามนะคะแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยกด Subscribe ให้ครูกันด้วยนะคะช่วงนี้พายุเข้าฝนตกนะคะก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่อื่นน้ำท่วมกันไหลหลากแต่ที่เนี่ยเป็นทางน้ำผ่านเฉยๆนะคะก็ไม่ได้มีการท่วมอะไรนะคะอาจจะขังบ้างอยู่วันสองวันแล้วก็ยุบนะ ที่ตรงนี้อยู่ที่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะโครงการนี้ตารางวาละ900ที่พูดไปนะคะเคยนำเสนอไปแล้วตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ครูกันมาเดินอยู่ท้ายโครงการนะคะเป็นที่ แปลงสุดท้ายล็อกสุดท้ายนะคะมีบ่อน้ำอย่างนี้ค่ะแปลงที่ครูกันยืนอยู่เนี่ยเนื้อที่1ไร่นะคะ1ไร่แล้วก็ขุดบ่อไว้แบบนี้เลยนะคะอย่างนี้เลยนะคะบ่อ อยู่ในเนื้อที่1ไร่1ไร่ก็ยังมีพื้นที่ที่ถมไว้เนี่ยสำหรับสร้างบ้านได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูนะคะตารางวาละ900นะคะแล้วก็ถ้าใครซื้อคู่เลยนะคะ สองล็อกเลยเนี่ยค่ะเนี่ยหมุนกล้องให้ดูแผ่นกล้องให้ดูนะคะ เนี่ย ตรงนั้นก็1ไร่นะคะถัดไปนั้น1ไร่แล้วก็ถมไว้ด้านหน้าตรงรถจอดนู่นแล้วขุดบ่อเล็กๆไว้ให้ด้วยนะนั่นก็อีก1ไร่นั่นก็ถ้าใครจะแยกก็ได้แต่ถ้าเกิดซื้อ2แปลงนี้เลยก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในแปลงสุดท้ายที่ขุดบ่อใหญ่ไว้อย่างเงี้ยค่ะทำคันล้อมไว้อย่างเงี้ยก็กันเขาเรียกว่ากักน้ำไปด้วยแล้วก็กันน้ำอีกฝั่งหนึ่งมาแล้วก็ไหลทะลักเข้าโครงการของเรานะคะฉะนั้นโครงการหลักของเราเนี่ยน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ โครงการนี้อยู่ที่ตำบลพระประชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสุดยังไงพื้นที่ของเรามันไปสุดไหนนะคะแปลงนี้ที่มีบ่อหนึ่งลูกใหญ่ๆกว้างในเนื้อที่ตรงนี้นะคะ ถามว่า ทำไว้เพื่ออะไรนะคะเราปรับเรากันแนวของเราไว้นะคะเวลาน้ำทางด้านทางทิศตะวันตกมาเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีที่เขาจะมี ร่องน้ำถัดไปทางนู้นนะคะทางเหนือที่ของเราไปทางนู้นนะคะ มันก็จะไม่เข้าที่ของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันไหลหลากเข้ามามันก็คือลงมาในบ่อของเราแปลงนี้นะคะ1ไร่ในแปลงสุดท้ายนะคะแล้วก็ถามว่าถ้าใครจะซื้อได้เปล่าได้นะคะทางตรงนี้ก็มีทางเข้าก็คือทางสาธารณะมัน2ด้านนะคะ2ด้านเดี๋ยวจะใส่ผังให้ดูด้วยนะคะ ให้ดูถึงหลักเขต แดงๆนั่นเลยนะ เนี่ยที่ที่ถมไว้ให้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100 ตารางวาได้ค่ะเนี่ยสร้างบ้านได้ด้วยนะคะเราก็มีบ่อทำบ่อตกปลาเลี้ยงปลาได้นะคะ หรือเราจะทำธุรกิจเล็กๆเป็นร้านอาหารรอบๆก็ได้นะคะ ที่ตรงนี้สวยมากค่ะมีวิวภูเขาวัดเขาดีสลักนะคะ รับอยู่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูแผนกล้องให้ดูค่ะนู่นที่เห็นเลยค่ะวันนี้นะคะพามาดูที่โครงการนี้มาดูแปลงสุดท้ายเลยมาทุกครั้งเดินเข้ามารีวิวไม่ได้นะคะเพราะพอดีตอนนั้นกำลังแมคโครกำลังลงอยู่แล้วก็ยังทำคันดินตรงนี้ไม่เสร็จนะคะครูกันก็เลยไม่ได้เข้ามาดูพามาดูนะคะเอาวันนี้เรามาดูกันแล้วมาดูกัน อันนี้เป็นที่ที่ติดของเราที่เขาทำไร่มันกันนะคะ เห็นวิวภูเขาไหมคะ ภูเขาตรงนั้นก็ แนวภูเขาที่ไปทางสลับยองนะคะขึ้นเขตเมืองกาญนู่นเลย ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เราก็จะมาสุดที่ต้นตาลเนี้ยที่หลักแดงและทีเนี้ยมันก็จะมีร่องน้ำไปแบบนี้ค่ะ เขามีขุดระบายน้ำไป หลักหมุดนี่เขตของเราอยู่นี่นะคะ ไปแบบนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นลำหลักทางฝั่งเนี้ยคือก็เป็นสาธารณะเหมือนกันเห็นไหมคะ เราก็เข้าออกได้เช่นเดียวกัน แผนกล้องให้ดูอีกครั้งนะคะถ้าใครสนใจก็โทรมาหาที่ครูกันได้เลยนะคะ 095-697-9791 หรือ 081-157-7415 ค่ะก่อนนะคะแล้วก็ถ้าใครซื้อ4ไร่เลยนะโอ้โหที่เนี่ย ได้กำไรสุดอะค่ะซื้อ4ไร่ มันจะเป็นเศษนะคะเศษที่เหลือเป็น100 ตารางวาขึ้นไปเนี่ยเขาปัดเศษออกให้นะคะปัดเศษออกให้เราเท่ากับว่าเราได้ที่ฟรีๆอีกเป็น100 ตารางวาเลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่ใช่ล็อกสุดท้ายนี้นะคะจะเอา2 ไร่ก็ได้ค่ะนะคะก็แต่ว่าโฉนดอะเป็นแปลงออกมาคือ1ไร่1ไร่นะคะถ้าซื้อ2ไร่ก็ ถมที่สร้างบ้านให้ด้วยนะคะ4ไร่เนี่ยเราจะขุดบ่อให้ด้วยนะถมที่สร้างบ้านให้ด้วยแล้วก็ตัดเศษสี่ ที่เป็นตารางวา100 ตารางวา50 ตารางวา60 ตารางวาเนี่ยเราตัดเศษออกให้นะคะ วิวสวยค่ะ ที่สวยๆแบบนี้นะคะน้ำไม่ท่วมเพียงแค่เป็นช่วงนี้หน้าฝนมันก็จะเป็นน้ำฝนเพราะตกทุกวันก็จะขังเล็กน้อยแล้วก็แห้งลงแบบนี้ค่ะ ทุกท่านดูนะคะ ถ้าท่านใดต้องการซื้อนะคะ ไร่เดียว ก็ได้นะคะเพราะว่าโฉนดออกเรียบร้อยแล้วพร้อมโอนเลยค่ะ อันนี้คือทางที่เราทำเข้ามาถนนในโครงการเรากว้าง7 เมตรตอนนี้เราเทหินสเปคลงไปอีกแล้วนะคะก็พอดีฝนตกก็เลยเทให้แน่นค่ะ อันนี้หินสเปคนะคะกว้าง7 เมตรไปถึงหน้าถนนลาดยางเลยค่ะ ถนนลาดยางด้านหน้านะคะ ตอนนี้ครูกันจะพาเดินออกไปด้านหน้าถนนนะคะ เราอยู่ท้ายโครงการกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ มาถึงตรงนี้136 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากอู่ทอง9 กิโลถึง 10 กิโลเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้เท่านั้นทำไมครูกันถึงไม่บอกให้มัน เราเดินมาจะถึงหน้าถนนแล้วนะคะทำไมครูกันต้องพาเดินให้ทุกท่านได้เห็นระยะทางนะคะ ให้เห็นวิวทิวทัศน์เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูเข้าไปดูในโครงการเรานะตอนนี้หญ้าสีเขียวๆนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าใครมาซื้อมาจับจองเดี๋ยวเราจะกำจัดวัชพืชให้นะคะ วิวภูเขาล้อมรอบนะคะ สวยมากค่ะ วัดเขาดีสลักเป็นวัดหลวงของท้องถิ่นที่นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าโครงการปากทางแล้วนะคะ ครูกันพยายามจะให้เห็นรายละเอียดทุกขั้นตอนทุกอย่างนะคะ ในโครงการแต่ละโครงการนะคะ ก็ท่านใดสนใจก็ต้องมาดูอะค่ะ ต้องลงมาดูพื้นที่แล้วก็จะชอบหรือไม่ชอบ แล้วจะตัดสินใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกโครงการที่ครูกันพาไปดูนะคะ ก็เป็นที่สวยๆดินดีๆทั้งนั้นนะคะ ช่วงนี้ถ้าถ่ายไปเห็นน้ำบ้างอะไรบ้างไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็ไม่ใช่ฤดูฝนค่ะพายุเข้า นี่เรามาถึงทางลาดยางหน้าโครงการของเรานะคะเนี่ยไปเส้นนี้ ไปที่วัดคีรีเจริญผลนะคะ ก็มีโรงเรียนมีวัดมี สถานีอนามัยนะคะ ก็คือศูนย์ส่งเสริมสุขภาพค่ะ เส้นนี้ไปเราก็ประมาณ1 กิโลครึ่งก็ไปถึงตลาดนัดนะคะ ที่เรียกว่าตลาดนัดหน้าวัดเขาดีสลักนะคะ เส้นสพ3019ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย วันนี้ครูกันนะคะ ก็พามาอยู่ที่ วัดเขาดีสลักค่ะ วัดเขาดีสลักที่นี่นะคะ ที่เวลาครูกันไปรีวิวที่อยู่ที่ตำบลดอนคาตำบลพลับพลาไชยนะคะ ก็บอกว่าห่างจากวัดเขาดีสลัก2 กิโลเมตรบ้าง 3 กิโลเมตรบ้างก็คือวัดนี้ละค่ะ อันนี้ปวีที่ดินสวยวิวเขานะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดเขาดีสลักที่พูดบ่อยๆในคลิปทุกๆเกือบทุกๆคลิปนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนก็ถือโอกาสวันนี้มาไหว้พระกราบพระแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะเผื่อวันหน้าลูกค้าท่านใดมาผ่านไปผ่านมาถึงแม้จะไม่ซื้อโครงการของครูกันนะคะ ก็แวะมากราบไหว้ได้นะคะ ที่นี่สวยงามมากค่ะ